ทีนี้ฟังบทเพลงของสายยานะฮะฟังบทเพลงชื่อว่ายินดีรับเดนนะฮะ ก็แบบเวอร์ชันกันสดๆร้องสดๆนะฮะ ใคร ใจดำหนอทำข้าสาว จึง ซึมเศร้าเงียบเหงา หรือดี คง เสียทีคนเลวชะกัน เขา หวานวาจา พรานพระ พรหมจรรย์ บันเอา ความเศร้า น้ำตาล ท่านเจด ไม่ยืดไม่ยาวเหม็นข้าว น้ำตา กินข้าวปลาเสียบางก็ได้ ทน ห่วงใยอยู่ใกล้ บางอ่อน ยัง อาวรณ์และเวทนา เปิดหน้าต่างมอง เห็นน้องโศกา อยากฆ่า ตัวตาย เสียตัวตกเตียงก็เพียงหนึ่งชาย อย่าตายเลยน้อง เอ๋ย ยาย ไม่ปองหันมองตัวพี่ คอยพักดีเจ้านี้มาก่อน ยัง อาวรณ์งามงอน อย่างเคย ถึงหมด ราคา ที่ไม่ว่าเลย ไม่เคยย่อท้อ ลูกเจ้า ในท้อง พี่ปองเฝ้ารอ เป็นพ่อให้น้อง เอ๋ย ขอบคุณมากนะฮะก็ผ่านไปนะฮะ